สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่ น่าอ่าน น่า น่าค้นนะครับ ก็คือหนังสือสำหรับ นักเรียนบาลีมืออาชีพ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเรียนบาลีแบบมืออาชีพ ต้องมีหนังสือ อย่างน้อยสี่เล่มนี้นะครับ ก็คือขอแนะนำเล่มแรกคือพจนานุกรมเรียงตามหมวดธาตุครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่มาของของธาตุต่างๆนะครับ สองพัน กว่าธาตุที่เราเรียนใน ที่เราเรียนในไวยากรณ์นี้ยังไม่ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ รวบรวมเรียบเรียงและอธิบายโดยพันตรีปอหลงสมบุญนะครับ ก็คือหาซื้อได้ตาม ร้านหนังสือ มหาจุฬาบรรณาคาร หรือร้านเรืองปัญญาก็น่าจะมีนะครับ เล่มนี้น่าจะซื้อจากร้านเรืองปัญญา ราคาในซื้อในตอนนั้นราคา เจ็ดสิบบาท ตอนนี้ก็คงไม่แพงเท่าไหร่ ก็คือไม่คงคงไม่ไม่เกินไปกว่านี้เท่าไหร่นะครับ ในหนังสือเล่มนี้บอกธาตุต่างๆโดยละเอียดนะฮะ แล้วก็บอกที่มาว่าเป็นอะไรลิง เป็นปุงลิงและปุงสักลิง อันนี้จะทำให้เรารู้ว่า ธาตุต่างๆ หรือที่มาของศัพท์ต่างๆนะมายังไงบางทีที่เราเห็นน่ะเป็นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ คำกริยา เป็นคำอื่นๆ แต่ว่ามีที่มาจากคำกริยานั่นเองนะครับ อันนี้ขอแนะนำหนึ่งเล่มแรก ส่วนเล่มที่สองพจนานุกรมกริยาขยาฉบับธรรมเจดีย์เล่มนี้ก็แต่งรวบรวมเรียบเรียงอธิบายโดยพันตรีปอเหมือนกัน นะครับ เล่มนี้ น่าอ่านเพราะว่า เล่มนี้จะบอกเลย นักนักโดยเฉพาะประโยคแปดประโยคเก้านะครับ เล่มนี้สำคัญมากสำคัญนะครับในการใช้ แต่งฉันภาษามคธ แล้วก็แต่ง ไทยเป็นมคธนะครับ วิชาแต่งฉันแล้วก็วิชาแต่งไทยเนี่ยถ้าเรารู้ กริยาขยาดเหล่านี้ เราจะบอกที่มาชัดเจนแล้วก็ที่ใช้ว่าใช้อย่างไร บอกคำแปลพร้อมนะครับ จะทำให้เราเป็นคนรวยศัพท์ครับคำว่ารวยศัพท์ในที่นี้ก็สามารถว่า เราสามารถแต่งได้ทุกเรื่องที่ แม่กองท่านออกมา ส่วนเล่มที่สามก็คือพจนานุกรมกริยากิจฉบับธรรมเจดีย์เหมือนกัน โดยพันตรีปอหลงสมบูรณ์นะครับ ก็คืออันนี้เป็นกริยากิจ นอกจาก กริยาขยาดแล้วกริยากิจก็สามารถที่จะคุมภาคได้นะครับก็ก็สามารถคุมภาคได้ แล้วก็ ใช้ ในการ เป็นกริยาในระหว่างได้ เป็นกริยาคุมภาคได้ หรือจะทำเป็นตัว วิกติกตา ก็แล้วแต่ลักษณะของมันเป็นฉะนั้น กิริยา กิจก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางตัวคุมภาคได้บางตัวเป็นเฉพาะกิริยาในระหว่าง เราจะ เอ่อเข้าใจแล้วก็จะรู้ทำเล่มที่สองเล่มที่สามนะครับเล่มที่สามก็สำคัญนะครับเล่มนี้พจนานุกรมกิริยากิจฉบับธรรมเจดีย์ส่วนสุดท้าย วจนานุกรมสมาสท้องอันนี้เหมาะสำหรับนักเรียนประโยคสามเป็นต้นไปเพราะว่าสมาสท้องที่เราเรียนนั้น ในข้อสอบ ในข้อสอบข้อที่หก ข้อที่ว่าด้วยเรื่องของสมาสเนี่ยจะมีสมาสท้องต่างๆทีนี้ถ้านักเรียน ไม่ไม่ได้เรียนวิธีวิธีการทำสมาสมาก็มา มา ศึกษาจากหนังสือวจนานุกรมสมาสท้องเล่มนี้นะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจสมาส ท้องมากขึ้นคำว่าสมาสท้องก็หมายถึงว่าสมาสหลายๆตัวมาต่อกันคำหลายๆคำมาต่อกัน หนึ่งคำสองคำนี้ยังไม่ถึงว่าเป็นท้องนะครับถือว่าเป็นสมาสเป็นคำสมาสทั่วไปแต่ถ้าเอาสามคำมาต่อกันเป็นต้นไปนี้เรียกว่าสมาสท้องฉะนั้นสมาสท้องนี่มีความจำเป็นสำหรับนักเรียนประโยคสามเป็นต้นไปนะครับเพราะว่า ประโยคสามนี้ไวยากรณ์จะไม่ออกตามแบบก็คือจะเป็นไวยากรณ์ประยุกต์ฉะนั้นถ้านักเรียนสนใจก็ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เล่มนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับหนังสือการ์ตูนหรือว่าหนังสือนิยายทั่วไปนี่ถือว่าราคา ถูกมากแล้วก็สามารถใช้ ไปได้จนกว่าจะเรียนจบประโยคเก้าเลย หรือจบประโยคเก้าไปแล้วไปเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักแต่ง นักค้นคว้าแล้วก็สามารถใช้หนังสือเหล่านี้อ้างอิงได้นะครับขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ